อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับหลักการใช้อาหารเป็นยาค่ะ ที่เป็นนวัตกรรมของอาจารย์เองค่ะ อาจารย์มีหลักการอย่างไรบ้างคะ
ผมอยากจะเล่าถึงนวัตกรรมที่ผมมีส่วนในการพัฒนาวิจัยเพื่อจะใช้ประโยชน์ในการ
ค่ะ
ลดและควบคุมน้ำหนัก
ค่ะ
กับช่วยเรื่องเบาหวานหลอดเลือดอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าคราวนี้ สารหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมคิดว่าเป็นสารธรรมชาติ
ค่ะ
ซึ่งมีคนพูดถึงเยอะเขาเรียกว่าไฟเบอร์
ค่ะ
หรือกากใยอาหาร
ค่ะ
เพราะนั้นเบื้องต้นก่อน คนทั่วไปเนี่ยต้องการไฟเบอร์ที่จำนวนประมาณ ยี่สิบห้า กรัม
ค่ะ
แต่ในประเทศไทยแม้แต่ในประเทศอเมริกาต่างๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วบริโภคกันวันละสิบกรัมเท่านั้น เพราะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการขาดกากใยอาหาร
ค่ะ
คราวนี้กากใยอาหารเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่ามันมีรายละเอียดมากกว่าที่เคยคิดกัน
ค่ะ
หลักๆกันง่ายๆในทางการแพทย์เราก็แนะนำให้กิน ธัญพืชอาหารที่มีกากใย แต่ บางคนกินไม่ได้มากเท่านั้น เราก็เลยต้องอาศัยวิธีการที่ว่านวัตกรรมอาหารเป็นยา
ค่ะ
อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะได้กากใยอาหารนะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ผมถ่าย เป็นปกติท้องไม่ผูก ผมก็จะต้องเลือกกากใยอาหารที่มีความสามารถที่จะอยู่ในทางเดินอาหาร
ค่ะ
จนและไม่ดูดซึมทำลายจนกระทั่งถึงลำไส้ใหญ่
เหมือนเหมือนหมายถึงว่าสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ใหญ่ต้องไม่ถูกดูดซึมไปก่อน
ใช่ครับ ไปก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกไฟเบอร์บางชนิดที่ชื่อว่าซิเลียมนะครับ
อ่า อ๋อค่ะ
หรือพวกที่แต่ว่าถ้ากรณีที่มันมีขนาดเล็กอย่างเช่นอินูลิน
ค่ะ
หรือสารสกัดจากบุกเนี่ยนะครับ มันก็มีประโยชน์ตอนที่เรา บริโภคเข้าไปทางปากเนี่ย เมื่อมันลงสู่กระเพาะ มันจะมีความสามารถในการพองตัว เป็นวุ้น ซึ่งกลไกที่น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
สารสกัดที่เราพัฒนาเป็นนวัตกรรมเนี่ยจะมีคุณสมบัติทำให้เกิดความอิ่มได้ดีมาก
อืม
เวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยจะเกิดจากปัญหาที่เราหิว
ค่ะ
นะครับหรือแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งถ้าเรารู้สึกอิ่มแล้ว
ค่ะ
เราก็ไม่บริโภคเกินไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับผมซึ่งเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับโรคอ้วนเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นว่ากลไกในการทำให้อิ่มเร็วขึ้นเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่า ใช้วิธีการห้ามไม่ให้หิว อ่าคราวนี้ เรายังมีคนสนใจอีกว่า มนุษย์ทั่วไปก็หลีกเลี่ยงไขมันไม่ได้เพราะบริโภคนิสัยกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะหาสารจากธรรมชาติที่ดักจับไขมันตอนนี้ก็มีนวัตกรรมที่เขาใช้ สารสกัดจากกระบองเพชรฝรั่งเศส ที่พัฒนาวิจัยมา
ค่ะ
ว่ามันมีคุณสมบัติดักจับไขมันได้ดีมากมันจะสามารถจับได้มากกว่าเก้าเท่าหรือ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของตัว
สอบถามสั่งซื้อสินค้า คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้า ส่งฟรีทั่วไทยจ้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ จัดส่งได้จ้า มีค่าจัดส่งตามระยะทาง ขอบพระคุณมากๆจ้า